อ่ะ คราวนี้เราค้างไว้ที่การใส่เนื้อหานะครับ เราใส่รูป ใส่อะไรได้แล้ว ครบแล้วพื้นลงพื้นหลัง ถ้าพื้นหลังไม่ชอบที่ครูให้ไว้ เราก็ไปหาดาวน์โหลดเอาใน Google หรือในอินเทอร์เน็ต เอานะครับ ชอบแบบไหนก็ไปหาดาวน์โหลดมาแล้วก็ไปใส่ สอนมาแล้วนะการใส่พื้นหลัง อ่ะ มาถึง การใส่เนื้อหา อ่าอันนี้เรามีรูปแล้ว มีหัวข้อแล้วแต่ยังไม่มีเนื้อหาถูกไหม แล้วก็เปิดเนื้อหาขึ้นมา ชุดประจำชาตินี่ เนื้อหามีให้นะครับ เนื้อหาชุดประจำชาติอาเซียน ครูเปิดขึ้นมาแล้ว
แต่ยังเจ็บจน
ชุดประจำชาติประเทศไทย อ่ะเราก๊อปมาเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนเราจะก๊อป เรามาตรงนี้ก่อน เราขึ้นบรรทัดใหม่ก่อน ใช้แท็ก P อ่ะแท็ก P
ความรักต้องการฉัน
ขึ้นบรรทัดใหม่ เราจะใส่ข้อความ นะครับ จำไว้เลยแท็กฟอนต์ เพื่อได้ตกแต่ง มันได้ แท็กฟอนต์ ได้แล้วนะ เราก็ก๊อปข้อความมา เราก๊อปมาเลย Ctrl C นะ Ctrl C เนี่ย Ctrl Ctrl C Copy Ctrl V วาง อ่ะ ได้แล้ว ลองเซฟดู กดเซฟ เซฟอะไร Ctrl อะไร Ctrl S Ctrl ค้างแล้วกด S อ่ะ มาดู อ่ะ ได้ข้อความแล้ว ดูเห็นไหมข้อความมันจะไม่ไม่ค่อยสวย ใช่ไหมเพราะเรายังเรายังไม่ได้จัดข้อความเราแค่ใส่ มันเฉยๆไอ้ข้อความเนื้อหาเราเนี่ย อ่า คราวนี้เราจะมาจัดย่อหน้าให้มัน จัดย่อหน้าให้มัน มาดูนะครับ ใส่สีก่อน ใครชอบสีไหนแล้วก็ใส่ ใส่สีไปบอกแล้วนะ ไอ้ color เนี่ย แต่ครู ไม่ต้องใส่ให้ดูแล้วเนาะ อ่ะ ใครจะใส่เพิ่มก็ใส่เอา เพิ่มไซส์ เพิ่มไซส์ สักสี่ กดเซฟแล้วมากดดู กด เอฟ ห้า นะครับ เพื่อ refresh ถ้าใครไม่อยากกดตรงนี้กด เอฟ ห้า refresh ดู อ่า เราได้แล้ว ได้แล้วนะ เราจะมาจัดย่อหน้าตรงนี้ ให้มันขยับเข้ามา จัดย่อหน้ามันให้มันขยับเข้ามา ทำยังไง มาดู นี่
ไม่ใช่ว่าไม่
ใส่แท็ก
การความรัก
P เหมือนเดิม ใส่แท็ก P เพิ่มเข้าไป
ความ
เปิดแล้วต้องมีปิด
ฉันไหม
เปิดแล้วก็ปิด
ถ้ารักจริงยังมีอยู่
จัดย่อหน้า อ่ะ
อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร
เพิ่มแท็กเข้าไปตรงนี้ ระหว่างแท็ก
จะมีสักคน
P กับแท็กฟอนต์ พิมพ์แท็กดี
ที่เขาต้องการฉันอยู่ไหม
ดีใส่ดี ดี ใส่ ดี ดี เสร็จลองกด save กด save ดู กด save
และเขา
เข้ามาหน้านี้
อยู่ ที่
กด refresh เห็นไหม มันจะย่อเข้ามา มันจะย่อเข้ามาหมดเลย ป่ะ เราจะเอาตรงนี้ติด ติดไอไอข้างหน้าเนี่ย เราจะให้แค่ตรงนี้มันย่ออย่างเดียว ดูนะ แท็ก ดี ดี เราอยู่นี่ ใช่ไหม เรายังไม่ได้ใส่แท็กปิด ดี ดี เรามาดูว่าข้อความตรงไหนเป็นตัวสุดท้าย อ่ะคำว่าทอด อะไรเนี่ย ห่มสบายปักดิ้นทอง ทิ้งชายยาว อ่ะจำคำว่าทิ้งชายยาวไว้ ปึ๊บ เรามาข้างหลังคำว่าทิ้งชายยาว อ่ะด้านนี้ นะ เรามาใส่แท็กปิด
และแล้วก็รู้ว่าคนที่
ดี ดี อ่ะ
จบกัน
ลองกด save ดู
ไป
กด save เสร็จ
ด้วยคำที่บอกและเราจะมาพบกันใหม่
อ่า refresh เห็นไหม จัดนอยา เอ้ย จัดย่อหน้าให้มันได้แล้ว
yeah
อ่า จัดย่อหน้าให้มันได้แล้ว
และจะไม่พบกันอีก
นะครับ ได้แล้วหนึ่งประเทศ หนึ่งประเทศ
จากกันคราวนี้ไม่อยากให้
ชุดประจำชาติอาเซียนมีกี่ประเทศสิบประเทศเราก็ใส่ให้ครบ
ดูโหดร้าย
สิบประเทศ นะครับ วิธีง่ายๆวิธีง่ายๆวิธีง่ายๆเลย
รู้ดี อย่าห่วงไม่เคยจะทำเธอต้องลำบาก
อ่ะ อันนี้เราเสร็จแล้วหนึ่งประเทศ เราเสร็จแล้วนะหนึ่งประเทศ
อยากจะให้รู้เอาไว้
เริ่มตั้งแต่ตรงไหนตรงนี้
ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน
อ่ะอันนี้คือหนึ่งประเทศ เราเสร็จแล้วนะ ทั้งหมดเลยเห็นไหมตั้งแต่ข้อความหนึ่งชุดแต่งกายประจำชาติเนี่ย
และพ้นของเขาจะไป
เริ่มแต่ตรงนี้หนึ่งชุดแต่งกายประจำชาติ
เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ต้องปล่อยให้
ดูเห็นไหม คือแท็กอันนี้ จนมาถึง
เขากังวลแม้แต่น้อย
ข้อความอันนี้ เห็นปะ
เจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป
มันก็เท่ากับสามอันที่ครู ที่ครูคุมให้เนี่ยเห็นไหม
อย่างที่ฉันกำลังที่จะ
ครบแล้วเราจะขึ้นอีกประเทศหนึ่งเพื่อไม่ให้งง กดเว้นบรรทัดในนี้
เจ็บช้ำด้วยความเต็มใจ
อ่ะเพื่อไม่ให้งง กดเว้นบรรทัดเยอะๆเลยก็ได้ อ่ะ
ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้ายก็จะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร
ประมาณนี้ก็พอ คลุมอันนี้ คลุมมัน กด copy Ctrl C ก็ได้ copy
คำไหนก็ยอมโดยดี
แล้วก็มาวางไว้ให้มันห่างๆกันหน่อย เราจะได้ไม่สับสน อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะหนึ่งประเทศ อันนี้คือประเทศใหม่
แล้วก็
เราจะทำให้มันเร็วทำยังไง
รู้เมื่อเธอเอ่ย
เราก็มาดูอันนี้ประเทศที่สองใช่ไหม
ปากบอกฉัน
เราก๊อปมาหมดแล้ว เราเปลี่ยนแค่ตรงไหนบ้าง เปลี่ยนสีฟอนต์ตรงนี้ก็ได้เปลี่ยนไซส์อ่ะแต่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอน
ว่าความรักคงต้องเดินมีระยะทางยาว
ถูกไหม ตรงนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอน อ่านี้เป็นชาติไทย
แล้วจะให้เราห่างกันไป
อันต่อไปเป็นอะไรกัมพูชา ชุดแต่งกายประจำชาติกัมพูชา
จากกันคราวนี้ไม่อยากเป็น
แล้วก็ ก๊อปมาเปลี่ยนตรงนี้เป็น สอง
คนใจร้
อ่ะนี้ปุ๊บเราคุมแล้วกดวาง
รู้ดี ไม่มีอะไรใจร้ายทุกคนคิดจะไป
จำชาติกัมพูชาเสร็จแล้วถูกไหม อ่ะได้หัวข้อแล้วเปลี่ยนหัวข้อแล้ว ต่อไปมาเปลี่ยนรูป
ปิดและซ่อนมันเอาไว้
เปลี่ยนรูป ดูว่า
ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน
ชุดมันอยู่ไหนชุดประจำชาติอาเซียนอ่ะ ดูแล้วชาติกัมพูชา
ผลคือเขาจะไป
หาชาติกัมพูชา อันไหนก็ได้
เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ต้องปล่อยให้
อันนี้ก็ได้อ่ะ อันนี้นี่กัมพูชาอยู่นี่ อยู่นี่ใช่ไหม
เขากังวลแม้แต่น้อย
ปึ๊บ มาดู
เจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป
มาดู อ่ะอันนี้แท็กรูป
อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำ
จำได้ไหมแท็กรูปเราใส่ไปตอนแรก อันนี้เป็นของไทยอยู่ ปะชื่อโฟลเดอร์มันชื่อโฟลเดอร์เดียวกันอยู่แล้ว
ช้ำและความเต็มใจ
เพราะรูปมันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน มา
ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจมาทำได้เพียงตอนสุดท้าย
รูปมันอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนี่ชุดประจำชาติอาเซียนไทยกัมพูชา ไอ ชื่อโฟลเดอร์เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเราเปลี่ยนแต่
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร
ชื่อรูป ตรงนี้ เปลี่ยนจากไทยเป็นกัมพูชา
แค่ไหนก็ยอมโดยด
ถ้าไม่อียากให้มันคลาดเคลื่อนหรือว่าเราคิดว่าเราพิมพ์ไม่ถูกเราก็
และผลคือเขาจะไป
rename copy ชื่อมันมา copy
เพราะรักนั้นเธอจะไม่ยอมแม้ต้องปล่อยให้เขากังวลแม้แต่น้อยเจ็บเท่าไรยินดีให้เขานั้นเดินไป
กด control C copy แล้วก็มานี่เปลี่ยน อ่ะเปลี่ยนเสร็จแล้ว เปลี่ยนแล้วใช่ไหม เอากด save ดู กด save
อย่างที่ฉันกำลังที่จะทำเจ็บช้ำและความเต็มใจ
อ่ะกด refresh ทีหนึ่งมายัง นี่ชุดแต่งกายประจำชาติกัมพูชามาแล้ว มาเราเปลี่ยนแค่ตรงไหนตอนแรก เรามาเปลี่ยนอันนี้แล้วก็เปลี่ยนรูปแต่อันนี้ยังเป็นเนื้อหาของไทยอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน
ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจ มา ทำได้เพียงตอนสุดท้าย
ป่ะ อันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยน
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร แค่ไหนก็ยอมโดยด
อ่ะ เราก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนีเนื้อหาเอา มาเปลี่ยนเนื้อหาใหม่ เนื้อหาแล้วก็ก๊อปมา นี่ชาติกัมพูชาแล้วก็ก๊อปมา ก๊อปมาปุ๊บ กดวางไปเลย กดวาง อ่ะ มันจะเริ่มลายตาแล้ว เราไม่ต้องไปดูข้างบนเราทำกัมพูชาอยู่เราก็ดูแค่นี้ ว่าอันนี้ไม่ต้องไปดูมัน อ่ะ ได้กัมพูชาแล้ว ลองกดเซฟ
หากลมพัด ไม่ปลิวปลิดใบไม้ไหว
มาดู อ่ะเนื้อหาเปลี่ยนแล้ว
เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป
นะ มันย่อหน้าหมดเพราะเรายังไม่ได้กำหนดไอ้แท็กดีๆไว้ตรงนี้
อาจเป็นเสี้ยวนาทีที่
ใช่ป่ะมันก็เลยย่อหน้ามาหมดตรงนี้
ฉันและเธอคลาดกัน
อันนี้หรืออะไรหรือทั้ง
หากดอกไม้
หรือทั้ง
ผลิบานอย่างไรสีสัน ไม่งดงามพอให้ฉัน
ไหนอยู่ตรงไหน
หยุดและพบเธอในตอนนั้นวันนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน
อ่ะตรงนี้
กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา
เราก็ใส่ย่อหน้าให้มันไป กด เอฟห้า
จับมือเธอ ซบลงตรงข้างกันขออยู่อย่างนั้น
อืมกดเซฟก่อน เซฟ
เหมือนเวลาไม่หมุนไป
ใส่แท็กปิดกดเซฟ
จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน
อ่ะมาแล้วเห็นไหมย่อหน้าแล้ว อันนี้มันผิดพลาดแล้วก็กลับไปดูใหม่
จากวันนี้จะนานแค่ไหน
กลับไปดูใหม่
จะขอแค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉัน
ตรงไหนคำว่ายาว อ่ะ กดลบก่อนกดเซฟ
ได้พบเธอ
มาดูอ่ะ มันจะได้อย่างนี้ป่ะ ทิ้งชาย อ่าว่าทิ้งชาย แล้วก็ใส่แท็ก ดี ดี กดเซฟ ดี ดี แล้วก็กดเซฟ
เมื่อลมหนาว
อ่ะ ได้แล้ว ใครไม่ทันก็กอดูเรื่อยๆนะครับ
ปกคลุมเส้นทางทุกสาย
อ่ะเราได้สองประเทศแล้ว
เธอรถขบวนสุดท้าย
เห็นไหม
หยุดเพื่อรักเธอไปห่างก็ไม่อาจได้พบกัน
ได้สองประเทศแล้ว ต้องทำทั้งหมดกี่ประเทศ สิบประเทศ อ่ะได้สองประเทศแล้ว
แต่ถ้าเป็นฟ้า
อันเนี้ย พวกฟอนต์ พวกอะไรตรงเนี้ย
มืดมนไม่มีแสงจันทร์
คุณเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรด้วยนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆ
เพียงก้าวเดียวที่ผ่านฉัน
ว่าอาจจะไม่สวยหน่อยแหละ เพราะคุณต้องทำให้สวย
เธอ ไม่แงนขึ้นมองบนนั้นคงไม่มีวันได้เจอ
ทำให้สวยกว่านี้ โอเคไหม แล้วจะมาบอกวิธีการเซฟงานส่ง
ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา
เอาที่การเซฟงานส่ง
จับมือเธอ
ที่การเซฟงานส่ง
ซบลงตรงข้างกันขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป
อันนี้เรามีอยู่แล้วหนึ่งเพจ เพจหนึ่ง เราต้องทำทั้งหมดสี่เพจ ใช่ไหม
จะไม่ทิ้งเธอไป
เราจะขึ้นเพจใหม่แล้วก็สร้างเปิด Notepad มาทำใหม่นะครับ
จากฉัน จากวันนี้
อันนี้หนึ่งเพจต้องมีกี่ประเทศ
จะนานแค่ไหน
สิบประเทศ
จะขอ
อ่ะ ต้องมีสิบประเทศ
แค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี
ปึ๊บ เวลาส่งงาน จำไว้เลยนะ ส่งมาทั้งหมดนี้เลย เพจหนึ่ง
ได้พบเธอ
เพจสอง เพจสาม เพจสี่
เฝ้ารอเพื่อได้พบเธอทั้งชีวิตนี้
ก็ต้องอยู่ในโฟลเดอร์นี้ ส่งมาทั้งนี้เลย มาไปเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ อ่า เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์
ทุกนาทีฉันมีแค่เธอ
เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ให้เป็นชื่อเรา ชื่อเราอะไรว่าไป
เมื่อฉันได้รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะไม่ไว้เพื่อใครเหนื่อยเพียงใดเพราะจะเจอ
อยู่ห้องไหน อ่า เลขที่ เลขที่ อ่ะ
ขอแค่มีเธอและฉัน
ชื่อ เลขที่
จากตรงนี้
แล้วก็ห้อง โอเคไหม ถามทับไหลเวลาส่ง ส่ง
ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน
ส่งมาทั้งไฟล์โฟลเดอร์อย่างเงี้ย
กลับได้พบ
write ใส่แผ่นมาเดี๋ยวจะสอนวิธีการ write ใส่แผ่นให้
เมื่อเธอเข้ามา
ต่อไปนะครับ
จับมือเธอ
เดี๋ยวทำคลิปสอนให้
ซบลงตรงข้างกันขออยู่อย่างนั้น
อ่ะ ก็มีแค่นี้ใครไม่เข้าใจตรงไหน
เหมือนเวลาไม่หมุนไป
อีก ก็ทัก
จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน
เฟซมาถามหรือถามในคาบก็ได้
จากวันนี้
ใครทำที่บ้านไม่เสร็จเอางานใส่แฟลชไดรฟ์มาทำที่โรงเรียนต่อ
จะนานแค่ไหน จะขอ
ด้วย โอเคไหม
แค่มีเธอข้างกายโชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี
โอเค ถ้าใครไม่มีงานมาทำในคาบก็
ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน
ก็ต้องเอามาทำเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำนะครับ
กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา
โอเคแค่นี้ ครับผม